สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันบนรถนะครับ เพราะว่าออกมาทำธุระอยู่ที่ศาลายา
ทำไมครับ ใช่แล้ว
แล้วคือด้วยความบังเอ
ทำไมอีกแล้วอ่ะ
ิญ ขับรถผ่านเมื่อกี้
เออ
เห็นแบบเหลืองเต็มไปหมดเลยตอนแรกคิดว่าปิกาจู
อ้าวดอกดาวเรืองหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอาแล้วอะไรอ่ะ
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างเหรอ
ปลาหมึกย่างน่ากินมากอะ
ขอกินได้ไหมอ่ะ
ขอกินได้แต่กติกา
อืม อืม
ซื้อเสร็จต้องขึ้นมากินบนรถ
อ๋อกินข้างล่างไม่ได้เหรอ
กินตรงไหนล่ะริมถนน
อ๋อ
โอเคไหมทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูร้านปลาหมึกย่างเฮ้ยนี่คือแบบไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากร้านนี้แต่ว่าเห็นแล้วคือน่ากินมาก
โอเคโอเค อยากกินอ่ะ
มันสะดุดตาเลย
เขาบอกว่าร้านเนี้ยน้ำจิ้มเด็ดด้วย
ใครบอกมึง
ป้ายมันเขียนน้ำจิ้มรสเด็ด
ก็เชื่อเลย
เชื่อ
กูไม่เชื่อกูต้องกินเอง
แน่
ต้องลงไปกินแล้วนะ
โอเค
โอเคไปกันเลย
ไปซื้อปลาหมึกย่างกัน
ไป
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ตอนนี้ก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ที่สำคัญ
ทำไม
กระเป๋าตังก็พร้อมแล้ว
นี่รถจอดอยู่นี่นะ
ริมถนนเลย
ริมถนนจริงๆครับนี่
อ๋อถึงบอกว่ากินข้างทางไม่ได้
ทำไม
ก็พี่ตั้มบอกว่าห้าม
ลงข้างลงข้างล่างไปลงข้างล่างไป
เราเจอร้านที่เราอยากกินแล้ววันนี้ นี่นะแมสเรียบร้อยนะวันนี้ นี่เลยถึงแล้วทุกคน
อุ้ยน่ากินมากทุกคน
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บเวอร์ต้นตำรับนะครับ
ต้นตำรับเลย นี่
นี่เขามีไข่หมึกไข่หมึก
อันนี้เป็นเตาถ่านเลยนะ
อ่ะมา
มาเดี๋ยวเรามาเลือกปลาหมึกกันดีกว่า
เท่าไหร่บ้างพี่
ครับตัวนี้ห้าสิบบาทครับตัวนี้สี่สิบตัวนี้แปดสิบบาท
สี่สิบแปดสิบสองร้อย
นี่เท่าไหร่นะ
สองร้อยบาท
แล้วเนี่ย
ตัวเล็กหนึ่งร้อยบาทเลย
เอาเท่าไหร่
อ๋อนี่หนึ่งร้อยบาทหมดเลย
โอ้เยอะมาก
อ่ะหนวดเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยบาทครับพี่
อ๋อหนวดก็หนึ่งร้อยพี่อันนี้มาเป็นปลาหมึกอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหมึกกระดอง
หมึกกระดองเหรอ
ทุกคนไม่ไม่ใช่ปลาหมึกกระดอ
หมึกกระดอง ฮะ
ปลาหมึกกระดอง
หมึกกระดอง
เออกระดองมันจะกรุบๆใช่ไหม อ่า
หรือจะเอาอย่างนี้สองไม้เหรอ
เอาเอา เอาไซส์ไหนดีอ่ะ
เอาไง
อย่างนี้ก็ร้อยหนึ่งอันนี้คือหนวดใช่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นหมึกสายครับ
หมึกสาย
เอา อันนี้น่าจะคุ้มกว่าเนาะ
เออ
อ่ะ
เลยหนึ่งร้อยบาทไม้ใหญ่ๆเลยนี้
อะไร
อันไหนใหญ่สุดอ่ะพี่
พ่อค้าอะไรใหญ่กว่า
นี่เราเจอแล้ว อันเนี้ยละหนึ่ง ไม้นี้ใหญ่มากทุกคน
มาเท่าไหร่
ไม้ละหนึ่งร้อย
นี่อยู่หน้านี่นะครับอยู่หน้า
อยู่ หน้าธนาคารกรุงเทพพี่อยู่ตรงนี้ประจำป่ะ
เออ อยู่ประจำ
อ่าอยู่ตรงนี้ประจำเลยนะครับทุกคนพี่หนิงพี่ตั้มนะครับวันนี้พามากินปลาหมึกวันนี้เป็นปลาหมึกกระดองนะครับไม้ละหนึ่งร้อยบาทนะอ่ะ
อ่ะเร็ว ไปเอาอะไรอีก
ได้ละหนึ่งไม้
ได้แล้วหนึ่งไม้
เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะซื้อเราต้องเอาให้คุ้ม
อ่ะฮะ เลือกเหรอ
เลือกดิไม่เลือกได้ไงอ่ะ
เลือกไม้ที่เล็กที่สุด
ใหญ่ดิมึงจะเอาทำห่าอะไรไม้เล็ก
<laughs> เลือกเลย
เลือกเลยเห็นป่ะพ่อค้าใจดี
แยกถุงไหม
แยกแยก
เออเผื่อไปครับเอาไปให้แม่ถุงหนึ่ง
อันไหนใหญ่วะนี่ดีกว่า อันไหนใหญ่พี่ตั้มเลือกดิ
อันนี้อันนี้อันนี้
นี่นี่นี่
เอ
อ่ะ
อ
เอาสองไม้นี้ก็เป็นสองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาทนะครับอ่ะ
อ่ะพี่ตั้ม ซูมให้ดูหน้าร้านชัดๆหน่อยว่าตะกี้เราขับผ่านแล้วทำไมถึงอยากมากิน
โอเคครับ
ทุกคนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยร้านนี้
เออ
จุดเด่นเขาคือปลาหมึกสดๆจากมหาชัยเลยนะครับ
ใช่ไหม
และที่สำคัญ
อ่ะฮะ
พ่อค้าหน้าตาดีด้วย
เออพ่อค้าแซบพ่อค้าแซบ
พ่อค้าแซ่บ
พ่อค้าแซบนะฮะ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
แซบเหมือนพ่อค้าเลย
แต่ถ้าน้ำจิ้มไม่แซ่บนี่มาด่าได้เลย
เออ มาด่าได้ไหม
ด่าได้
รับบัตรทุบหลังเลยนะ
รับบัตรทุบหลัง
<laughs>
อ่าดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นไข่ปลาหมึกนะครับ
โอ้โหไข่หมึก
นี่แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้ อันนี้หมึกอะไรพี่
คางเขาเรียก
คางอ๋อ
คางคาง
คอปลาหมึก
คางสั้นหรือคางยาวก็ค่อยว่ากันอีกที
มันมันจะคางยังไงนะ
เอ้ยเอ้ย
อันนี้จะเป็นเอ็นแก้วอ่ะ
เอ็นแก้ว
เออใครที่ชอบกรุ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 บเนี่ยเออเอ็นแก้ว
เอ็นแก้วอันนี้ก็เป็นหมึกกระดอง
อันนี้เป็นหนวดใหญ่หนวด
หนวดใหญ่อยู่นี่นี่ทุกคนดู
นี่หมดหนวดดวดใหญ่หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
ไม้ละหนึ่งร้อย
บาท แต่คือจุกๆอันนี้บรรยากาศเหมือนริม
ใหญ่มาก ริมทะเล
เออริมทะเล
นะครับ
อยู่ปึกอยู่ปึกเตียนอยู่บางแสนอันนี้เป็น
พ่อค้า
หมึกสาย
ปลาหมึกสายอ่ะปลาหมึกสายมันเป็นยังไงให้ให้ให้ดูหน่อย
เอาที่มันเวลามันว่ายน้ำมันเป็นสายๆใช่ป่ะเป็นยาวๆใช่ป่ะ
นี่ มันจะนี่นี่นี่มันจะกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ในทะเลหนึ่งร้อยบาทเองนี่หลายตัวเลยนะจริงๆ
อ๋อ ถือว่า
นะครับ
ในยุคนี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคุณเพราะว่า
อ่า นี่
ปลาหมึกปลาหมึกก็ราคานี้อยู่แล้ว
ใช่
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากิน
พ่อค้าก็จะย่างกันอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะครับเฉือนๆแบบนี้เลย
ใช่พ่อค้าแอบกระซิบมาครับ
ว่า
เขาบอกว่าถ้าอยากได้สดกว่านี้
เออ
ก็ต้องไปกินในทะเลแล้วครับ
ใช่ไหม
อืม
เออ
นี่ดูจากความสดนะครับมามาดูดูเนี่ยรู้และสัมผัสได้เลยว่า
ว่า
เขาใช้ของดี
ใช้ของดีจริงๆ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่หนิงจะบอกพิกัดร้านอีกทีนึงนะครับ
อ่า
ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ริมถนนเลยที่พิกัดก็คือเทศบาลตำบลศาลายาซอยห้านะครับ
เออนั่นหรือว่าน้ำมหิดล
หน้ามหิดลเลยง่ายๆแถว
เปิดกี่โมงอ่ะ
ธนาคารกรุงเทพเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสอง
อ่า
ถึงสองทุ่ม
หรือว่าหมดก็คือกลับก่อน
หมดก็คือกลับ
นะฮะ
นะครับหรือว่าใครมาซื้อเนี่ยบอกว่ามาจากพี่หนิงพี่ตั้มได้เลย
เออ
พ่อค้าก็จะมีพิเศษ
แล้วสีน้ำจิ้ม
แถมน้ำจิ้มกับแถมไม้
<laughs> เออต้องได้อยู่แล้วปะ
ได้
อ่ะ ดูครับ
นะครับที่นี่คือใช้แบบเตาถ่านเลยนะมันก็จะได้หอม
เราจะไป
ได้มาแล้วนี่ดูหน้าตานี่เดี๋ยวพี่หนิงแหวกให้ดู
อุ้ยน่ากินมาก
โอ้ยขอชิมเลยอันนึง ขอชิมเลยนะ
น่ากินมากน่ากินมาก
โอ้ยน้ำลายไหล เอาจิ้มไปเยอะก่อน
อ
อืมื
มเป็นไงเผ็ดไหมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
แซ่บ จิ้มอร่อยมากแซ่บมาก
เฮ้ยไม่ได้แกล้งชมนะน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลย
ใช่ไหม
อืม ขอเอานะ
อืม ข้าวเปล่าไหมข้าวเปล่าไหมเราจะหิว
โอ้ น่ากินมากทุกคน
อืม อืม
อร่อย
สุดปังพลังหมึกนะครับวันนี้นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปรออีกอันหนึ่งไปฝากแม่นู๋แดงนะ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วเราจะได้ถึงเวลากินปลาหมึกย่างสุดแซ่บ
หอมมาก
หอมมากเพื่อน
แต่ตะกี้พี่หนิงชิมไปแล้วไงก็เลยรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
งั้นถึงตาฉันละ
ต้องทำไงก่อนขอกินก่อน
โอ้ ขอแดกเถอะ
อ๋อ
อย่าเยอะอย่าเยอะเออนะ
อืม
อย่าเขย่าเดี๋ยวกล้องหล่นนะทุกคนนะอ่ะโอ้คนทุกคนครับ มันคือ ปลาหมึกอะไรนะกระดอง
ปลาหมึกกระดอ
กระดอง
อ๋อกระดอง
น่ากินมากลองนะคำแรก อืม
เป็นยังไง
น้ำจิ้มแบบ เผ็ดเผ็ดนำ
ดี เออ
เผ็ดนำแล้วก็ ไม่เปรี้ยวไม่หวานเกินไป
อืมบอกแล้วว่าอร่อยอร่อยมาก
อืมอร่อยจริงอร่อยจริงแต่ถ้าเกิดเด็กก็คืออาจจะเผ็ดไปหน่อยหนึ่งแต่ว่า ส่วนมากเขาก็ผู้ใหญ่กินเนาะ
ใช่ผู้ใหญ่กินเป็นไง
ไม่ต้องกินหรอกผู้ใหญ่
เฮ้ยขอกินหน่อยดิ
เด็กอยู่เฉย
เฮ้ยขอชิมหน่อยดิ
อ่ะป้อนชิ้นหนึ่งอ่ะ
เออเออเออ
กินปะ
อุ้ยชิ้นใหญ่ด้วยนั่นแหละมาเลยอย่างนั้นแหละ
อืม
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 อุ้ยพี่ตั้มป้อนอะคำเนี้ย
ได้ป้อนกับฝั่งอย่างนี้เขาเรียกผีให้ผีกิน ผักกาดปะ
เอาเลย
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำ อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
ขับรถออกดีกว่าไหม
มา
ไปนั่งอยู่ริมทะเล
อืมมา
รสชาติได้เลยอ่ะ
อืม
อร่อยจริง กล่องเนี้ย ร้อยเดียว คือถูกมาก
อืม
ถูกมากร้อยเดียวทุกคน
อร่อยอ่ะ มีตรงหนวดไหมแบบหาตรงหนวดให้กินหน่อยเดี๋ยว
เรื่องเยอะ
อืมเอามือนุ้นป้อนเนี่ย
หนวดไม่ได้ไม่ให้หรอก
เหรอ
อือหือ
อืมไม่รู้หนวดอืม
หนวดมือเหรอ
หนวดปลาหมึก หนวดทุเรศ
หนวดใหญ่
ของตัวเองในหนวดใหญ่คนอื่นให้หนวดเล็ก
อืมอร่อย
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยอือหือเดี๋ยวซูม
ให้สิบเต็มเลย
ซูมกล้อง อืม
ไปกันต่อเลยนะทุกคนนี่หนวด
อืม อื
แหมที่ตะกี้ป้อนอ่ะให้กูให้กูกินหนวดเล็ก
ช่ำๆ เออ
หนวดใหญ่อยู่นี่
เห็นปากเล็กอืม อือหือปลาหมึกวูบ อะไรนะอะไร
อร่อยอ่ะกรุบมากเลยอ่ะ
กรุบเนาะแล้วเขาย่างเก่งเนาะย่างแบบไม่ไหม้แต่แรกคิดว่าทำไมย่างนานจังวะที่ไหนได้ไฟมันอ่อนแล้วเขาแบบใจเย็นอ่ะเขาใจใจเย็น
เพราะพี่หนิงบอกว่าเอาให้แห้งหน่อยไม่ชอบกินแบบคาวอ่ะ
เออเขาใจเย็นเขาแบบไม่ได้ไม่รีบเร่งรีบรีบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดมาช่วงคนเยอะๆอ่ะต้องรอนานได้เลยเพราะเขาใจเย็นมาก เขาค่อยๆทำให้เรา อร่อยเนาะ
อร่อย
ร้อยหนึ่งคือดีอ่ะ อ่ะหมดคิวยังหมดคิวยังเออหิวแล้วเออหิวแล้วเออไอ้คำหนึ่งกินเดี๋ยวข้าวหลังมาเดี๋ยวลองไข่ปลาหมึกดีกว่า
อืม
เพราะไข่ปลาหมึกปกติเขาต้องขายแพงอยู่แล้วเนาะที่อื่นอ่ะเวลากินงานวัดนี่ห้าสิบกระติดเดียวเนาะ คำหนึ่ง
ดูสายตา
ดีเนาะ
ดีมาก
เดี๋ยวไปฝากแม่นู๋แดงถุงหนึ่งฮะแยกน้ำจิ้มมาปะ
แยก
แยกมานะโอเคโอเคมาฉันกินบ้างถึงตาฉันละ
ใช่
ถึงตาฉันละ
แหมดูสายตา
วิชิ้นเนี้ย
อือหือ
มันกรุบด้วยอ่ะ
หัวเจอชิ้นเลิศอีกแล้ว
มันกรุบด้วยอ่ะเอาละ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม เด้ง สู้ลิ้นเวอร์
ได้ยังไง
ดึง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 นี่ปลาหมึกสับบังโพอ่ะเด้งมาก
ทำไม อืม
อืม อร่อยมากทุกคนใครผ่านมาแถวศาลายานะครับ แวะเลยนะเทศบาลอยู่อยู่หน้ามหิดลนะซอยห้า
เทศบาลตำบลศาลายาซอยห้า
ไม่ใช่ศาลายาซอยห้า
อืม
หน้ามหิดลน่ะหน้ามอที่ของขายเยอะๆ
ใช่แล้ว
เปิดบ่ายสองนะครับ
ใครผ่านมาแถวนี้นะแล้วก็เลยมาบ้านพี่หนิงพี่ตั้มได้เลยอยู่ในวัดสุวรรณาราม
อืม ขับเรือไปถึงบ้านเรา
ไปกินน้ำแข็งใสแม่นู๋แดงกัน
ใช่
อืม
ใครบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่หนิงพี่ตั้มเดี๋ยวใส่ให้เยอะๆ
ใช่
อืม หน่อย
อืม
เป็นไงบ้างพี่หนิงกับการภารกิจแวะซื้อปลาหมึกย่างวันนี้
ถือว่าจุดแวะในวันนี้นะครับ
เออ
ปลาหมึกย่างมีสิบพี่หนิงให้เต็มสิบเลย
เออฮะ เพราะว่ามันแซ่บมาก
แซ่บมากอร่อยมากแล้วดูดิ
และสดสดมาก
สดมากน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลยนะครับ
นะครับถือว่าจุดแวะวันนี้เราประสบความสำเร็จในภารกิจนี้นะครับ
ยังไงก็
อ่ะฮะ
ฝากทุกคนนะครับที่ได้ดูคลิปของพวกเรานะครับ
เออ
ฝากกดไลค์
อ่ะฮะ
กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะ
สำหรับ อี พี หน้านะครับเราจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวจะไปแวะตรงไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินปลาหมึกต่อนะบ๊ายบาย